ลัคนาราศีมังกรหรือมกรนะฮะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ลัคนามกรเนี่ย 70% ราศีมกรเนี่ย 30% นะ แคปชั่น หมุนเงินเครียดเรื่องเงินได้มรดกที่ดิน ตัวเองเนี่ยเครียดเรื่องเงินนะฮะ ตนเองเนี่ยอยู่กระดุมพระหาเงินมาใช้จ่ายค่าบ้านค่าที่ดินค่าเช่า ค่าส่วนกลางใดๆเนี่ย หรือว่าจะต้องไปจ่าย อาจจะได้บ้านได้ที่ดินที่จะต้องไปใช้เงินจ่ายเนี่ยเกี่ยวกับบ้านที่ดินนะฮะ มีเกณฑ์ขายบ้านได้นะฮะ ใครจะขายบ้านนะ มีได้เงินจากการสูญเสียความตายทางไกล มรดกตกทอด การเดินทางไกลผู้ใหญ่ เป็นอริศัตรูนะ ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นอริศัตรูก็ระวังปัญหาเรื่องการหยิบยืมเงิน เรายืมเขาเขายืมเราในการหมุนเงินเนี่ยอาจจะติดขัดนะหมุนหมุนเงินตัวเป็นเกลียว แต่ว่าถามสามารถหมุนเงินได้ไหมหมุนเงินได้นะ เพราะว่าดาวศุกร์เป็นมหาอุดในภพสหัชชะ หยิบยืมเงินทองจากเพื่อนได้เพื่อนเยอะเพื่อนมากเพื่อนพาไปเสียเงิน แต่เพื่อนก็หาลู่ทางในการทำงาน แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องการทำงานได้พาไปเลี้ยงฉลองสังสรรค์นะฮะเพื่อนพาไปเที่ยวนะ หรือว่าเราไปเสียเงินเลี้ยงบริวาร หรือว่าเสียเงินให้กับคนที่อายุเด็กกว่านะฮะ มีคนอายุเด็กกว่ามาชอบพอนะฮะ คนที่ถ้าคนที่ ให้โชคในช่วงนี้นะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นเด็กนะ เพื่อนนำลู่ทางการเงินมาให้นะฮะ ออกงานบ่อยเจอสังคมบ่อยนะ คบคนอายุเด็กกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค การเสี่ยงโชคเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่าญาติผู้ใหญ่ล่วงลับเข้ามาเข้าฝันเนี่ยก็อาจจะต้องไปทำบุญทำทานให้นะฮะ หรืออาจจะติดขัดถ้าแก้ดวงก็คงอาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับคนที่ล่วงลับไปแล้ว หรือว่าญาติผู้ใหญ่หรือแบบ ไปให้ของหรือสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ให้ของให้ของกำนันบ้างอะไรเงี้ย ก็จะช่วยแก้แก้ดวงได้ฮะ เป็นช่วงเดือนของการจัดการเรื่องเงินและเพื่อนนะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการออกสังคมการหมุนเงินนะ ถึงมาหามาก็ต้องได้ใช้ออกไปนะ ก็คือ มันไม่ได้หยุดนิ่งนะฮะ ก็ เนี่ยก็ขอให้เฮงปังๆนะ ถ้าชอบคำทำนายติดตามกดติดตามนะ กดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อของคลิปข้างๆด้วยนะ ก็แคปชั่นเดือนนี้ก็คือหมุนเงิน หมุนเงินเลยอะหาได้แล้วก็หมุนเงินได้ เครียดเรื่องการเงิน แต่ก็ได้มรดกได้ที่ดินหรือว่าได้สิ่งของนะ สังสรรค์บ่อย ไปเที่ยวบ่อย ไม่ถึงหมายถึงว่ามันมีงานมีสังคมให้เราออกไปอะแล้วก็ ระวังคนอายุเด็กกว่ามามาชอบนะ แต่ว่าเราก็มีโอกาสที่จะไปดู ดูแลเด็ก ดูแลบริวาร เสียเงินให้เด็กเสียเงินให้บริวารนะ ยังไงก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้นิ่งเป็นช่วงที่เราได้พบเจอคนมากมาย ใครเป็น introvert ก็จะไม่ได้เป็น introvert อีกต่อไป เพราะจะโดนลากออกไปนะจ๊ะ ไม่ค่อยได้หยุดนิ่งนะจ๊ะ เฮงๆปังๆดังๆรวยๆนะฮะ บ๊ายบาย อ๋อเดือนแห่งความรักก็ระวังคนที่เป็นเด็กนะคนอายุน้อยกว่ามาชอบนะถ้าใครโสดอยู่ก็มองหาคนอายุน้อยกว่านะอาจจะถูกโฉลกมากกว่านะฮะหรือคนที่อาจจะอายุมากกว่าแต่ว่าเป็น ระดับเนี่ย ต่ำกว่าเราหรือว่า เป็นบริวารเราอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะ คนอายุน้อยกว่าจะนำโชคมาให้นะจ๊ะเฮงๆรวยๆจ้า